สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ คุณได้ Emperor กลับหัว เขาได้ The Sun กลับหัว จะเห็นได้ว่าไพ่ดีๆเนี่ยขึ้นมาทั้งสองฝั่ง แต่ว่ามันขึ้นมาในตำแหน่งที่กลับหัวก็ถือว่าช่วงเวลาดีๆเนี่ยกำลังจะมาถึงนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนแล้ว แล้วก็คู่ของคุณนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะยังต้องรอเวลานิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอะไรต่างๆ อาจจะเหมือนติดขัดต้องแก้ไข แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะรู้สึกมั่นคง รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย ตัวแฟนก็ได้ The Sun กลับหัวก็มีความหมายคล้ายๆกันค่ะ ความสดใสในชีวิตของเขากำลังจะมาถึงแล้วนะคะ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนด้วยเช่นเดียวกัน พลังงาน very soon ก็แปลว่าเร็วๆนี้นะคะ ตรงนี้ถึงบอกว่าชัดเจนเป็นเรื่องของ time frame วันนี้อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะดีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จักรวาลให้ไพ่ helpful people เข้ามาก็หมายถึง คุณสองคนเนี่ยถ้ามีอะไรที่หนักในช่วงนี้สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจได้ คนใกล้ชิดได้นะคะ จักรวาลให้ตัวช่วยมา ถ้าเมื่อก่อนคุณไม่เคยพิจารณาเรื่องการขอความช่วยเหลือจากใครเลยในช่วงนี้คุณสามารถที่จะพิจารณาได้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ